แกรนด์สปอร์ตเปิดตัวชุดวอลเลย์บอลทีมชาติไทยปี สองพันยี่สิบสี่ ภายใต้แรงบันดาลใจ The Dream นายทิติพฤกษอุ่ม รองประธานกรรมการอำนวยการบริษัทในเครือแกรนด์สปอร์ตเปิดเผยถึงเรื่องการเปิดตัวชุดแข่งขันวอลเลย์บอลทีมชาติไทยปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งออกแบบภายใต้แรงบันดาลใจ The Dream ว่าเมื่อความฝันคือแรงขับเคลื่อนให้เราไปถึงเป้าหมาย และความฝันอันยิ่งใหญ่ของนักวอลเลย์ทีมชาติไทยคือชัยชนะและการได้ไปแข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศฝรั่งเศสทุกคนต้องใช้ความมุ่งมั่นทุ่มเทความอดทนและความหวังแปรเปลี่ยนเป็นพลังที่จะทำให้ความฝันเป็นความจริงจากแรงบันดาลใจ The Dream ถูกถ่ายทอดผ่านลวดลายของ Dream Catcher ตาข่ายดักฝันและลายเส้นพุ่งขึ้นทะยานไปสู่ความฝันหนึ่งเดียวของนักกีฬาและคนไทยทั้งประเทศที่คอยเคียงข้างให้กำลังใจเสมอมานายทิติกล่าวว่าความพิเศษของชุดนี้คือมีลวดลายทั้งด้านหน้าและด้านหลังลวดลายมีการไล่สีที่สนุกสนานมากขึ้นชุดแข่งขันมีทั้งหมดสีสีได้แก่สีแดงสีน้ำเงินสีขาวและสีดำโดยชุดสีแดงจะไล่สีแบบโมโนโทนจากเข้มไปอ่อนส่วนสีน้ำเงินสีขาวและสีดำจะมีการไล่สีพิเศษคือสีฟ้าและสีส้มชุดแข่งขันดีไซน์รูปทรงแขนกุดกระชับเข้ารูปรับกับสรีระของนักกีฬาทำให้เคลื่อนไหวคล่องตัวหน้าอกขวาพิมพ์โลโก้แกรนด์สปอร์ตหน้าอกซ้ายติดอาร์มธงชาติไทยด้วยเทคนิค สาม ดี glitter คมชัดคงทนและสวยงามคอเสื้อทรงคอวีแบบใหม่พิมพ์ลวดลายด้านบนและชายเสื้อทั้งด้านหน้าและด้านหลังเนื้อผ้าเอ็กโคจะคอทอพิเศษน้ำหนักเบานุ่มสบายระบายเหงื่อได้ดีพร้อมนวัตกรรมแอนตี้แบคทีเรียลดการสะสมและยับยั้งแบคทีเรียลดการเกิดกลิ่นทำให้รู้สึกสดชื่นตลอดการสวมใส่ผมเชื่อว่าทุกๆคนมีความฝันความฝันมีวาระและระยะทางมีขนาดที่ไม่เท่ากันเราอยากจะให้ทุกๆคนมีความฝันแล้วทำความฝันให้เป็นจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งประชาชนชาวไทยที่ติดตามผลงานของน้องๆนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยทุกคนต่างรู้อยู่แล้วว่าความฝันของนักกีฬาทุกๆคนคือฝันที่จะไปการแข่งขันโอลิมปิกซึ่งความฝันตลอดมามีการส่งต่อจากรุ่นพี่ๆส่งต่อมาให้น้องๆรุ่นใหม่มาเรื่อยๆซึ่งน้องๆในแต่ละรุ่นก็สามารถสานฝันให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องเมื่อพูดถึงความฝันกับลวดลายบนตัวชุดแกรนด์สปอร์ตใช้แนวคิดเครื่องดักฝันหรือตาข่ายให้ดักฝันมาแปลงให้เป็นลวดลายของตาข่ายดักฝันอยู่บนเสื้อของนักกีฬาสีสันก็จะมีความสนุกมากขึ้นสุดท้ายนี้อยากเชิญชวนให้ทุกคนคอยติดตามนะครับว่านักกีฬาทีมชาติไทยจะอยู่ใน ranking อันดับที่เท่าไหร่หลังจากจบการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกแล้วมาเชียร์รอบ final ที่จัดขึ้นที่ประเทศไทยกันเยอะๆนะครับนายทิติกล่าวด้านบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีตัวตัวตบหัวเสาทีมชาติไทยกล่าวว่า The Dream ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าคือความฝันทุกๆคนมีความฝันแล้วหนูก็เป็นหนึ่งคนในนั้นที่มีความฝันค่ะความฝันแรกของหนูก็คือการได้เป็นนักวอลเลย์บอลทีมชาติซึ่งวันนี้หนูก็สามารถทำสำเร็จแล้วและความฝันต่อไปก็คืออายากจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดในนามทีมชาติไทยค่ะสำหรับชุดในปีนี้ที่เด็ดของเราจะมีลูกเล่นตรงหัวไหล่เห็นถึงความสนุกอยู่ในเสื้อตัวนี้แล้วก็เป็นเสื้อที่ใครๆใส่แล้วหนูมั่นใจว่าสวยแน่นอนค่ะชมพู่พรพันธ์เกิดปราดมือเชษทีมชาติไทยเปิดเผยว่าสำหรับ The Dream ชุดแข่งขันในปีนี้ก็เล่าเรื่องการทำความฝันให้เป็นจริง มีการยักลายดัดฝันขึ้นมาไว้บนบ่าซึ่งกล้องจะโฟกัสมาที่บนบ่าเราอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะช่วยส่งแรงเชียร์แรงใจส่งเสียงเชียร์หน้าจอให้พวกเราทุกคนด้วยนะคะหากใครมีโอกาสได้มาเชียร์ที่สนามก็อยากให้ส่งเสียงดังๆแล้วเรียกชื่อดังๆค่ะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะปีนี้สู้เต็มที่ค่ะแนนทัดดาวนึกแจ้งผู้เล่นตำแหน่งบอลเร็วหรือ middle blocker กล่าวว่าความฝันของหนูคือการได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยไปแข่งระดับนานาชาติหรือระดับโลกแล้วก็การได้ทำหน้าที่แทนคนไทยสู้เพื่อคนไทยค่ะกำลังใจจากแฟนคลับทุกคนสำคัญมากๆช่วยส่งแรงใจแรงเชียร์ให้พวกเรากันเยอะๆนะคะมดวิภาวีสีทองตัวตบหัวเสาทีมชาติไทยกล่าวว่าความฝันของหนูเป็นการเล่นทีมชาติและได้ออกไปเล่นลีกต่างประเทศค่ะอยากฝากถึงแฟนๆช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราเยอะๆเลยนะคะพวกเราอยากได้กำลังใจเยอะๆค่ะเสื้อลำลองเสื้อวอร์มชุดวอร์มหรือว่ากระเป๋าดูเป็นสไตล์ดีค่ะอย่างที่ตั้งคอนเซปต์เป็นเครื่องดักฝันความฝันของเราคืออยากจะไปให้ถึงค่ะสำหรับชุดแข่งขันวอลเลย์บอลทีมชาติไทยปี สองพันยี่สิบสี่ แข่งขันมีสี่สีได้แก่สีแดงสีน้ำเงินสีขาวสีดำไซส์ เอส เอ็กซ์ แอล ราคาตัวละ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทส่วนไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล สาม เอ็กซ์ แอล ราคาตัวละ แปดร้อยสามสิบ บาทพร้อมจำหน่ายตั้งแต่วันที่ สอง พฤษภาคมนี้ที่ Grand Sport Shop Grand Sport Shop ออนไลน์คลิก เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช บิต ดอท แอล วาย สแลช สองศูนย์สองสี่ ดับเบิลยู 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 ดอท แกรนด์สปอร์ตช็อปแลนด์ ดอท คอม สปอร์ตมอลล์ มาร์เก็ตวิลเลจ สุวรรณภูมิ ซุปเปอร์สปอร์ตสาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตฝั่งโรบินสันชั้นหนึ่ง Lazada Shopee TikTok และร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ